สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map Farm a Fish นะครับผมเป็น map ที่คนเล่นประมาณ 1,800 คนนะครับผมเล่นเห็นว่ามันแบบ น่าสนใจก็เลยลองเข้ามาดูนะคนดูอ่ะผมก็ได้เล่นคร่าวๆไปแล้วนะคนดู ระบบเกมก็ไม่ยากเลยเข้า shop แล้วก็ซื้อ เหยื่อนะคนดูนี่จะเป็นพวกหนอนอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีบอกว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีราคาต่างกันไปเดี๋ยวผมซื้ออันนี้แล้วกัน500 บาท ซื้อมาแล้วเราก็กดกลับฐานนะคนดู แล้วก็มาวางปุ๊บ มันจะมีที่วางอยู่แล้วก็วางไปเป็นตะข่าย แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับผมด้านบน เห็นไหมจะมีเปอร์เซ็นต์เนี่ย19 20%แล้ว เวลาครบ 100%แล้วก็จะได้ปลามา 1 ตัวนะครับผม นี่ก็จะมาประมาณนี้ แล้วกด E เพื่อรับ อันนี้ผมได้มา 5 ตัวแล้ว แล้วก็เราจะเอาปลาที่เราได้เนี่ยไปขายนะครับผม ขายไป yes เรียบร้อย โอเค กลับกลับกลับ ไหนดูอันนี้ อันนี้เราได้อะไร อันนี้68ยังเอาอะ ไปขายเลย ขายเลยครับ ขายหมดครับ ทั้ง inventory เลย อุ้ยได้มา 3,000 คุณดู ได้ 3,000 เลยว่ะ ซื้อเลยครับ เอาอะไรดีวะ นี่แล้วกัน ดีๆหน่อย กลับไปวางป้าบตรงนี้เลย โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่จัด ใหญ่จัด วางตรงนี้เลยครับ อุ้ยอันนี้ใช้เวลารอนานกว่าอันอื่นนะครับผม อุ้ยแต่ผมเห็นมันมีเกียร์บ้างนี่ไง มันมีเกียร์ผมไม่รู้ว่าเกียร์มันช่วยอะไรนะให้ผมลองซื้อดีกว่า โอ้โหเกียร์แพงชิบหายเลย อุ้ยอุ้ยอะไรอะ หิมะตก what คนดูหิมะตกว่ะ แสดงว่ามันมีโอกาสแบบ ติดสถานะไหม แนวแบบ Grow a Garden อะไรเงี้ย ใช่ไหมคนดู กดรับไปก่อน อันนี้ยังไม่มา อันนี้มาแล้วปึ๊บ ขายขาย แล้วก็ผมได้ไข่อะไรมาไม่รู้ผม อ๋อ นี่ไง มันให้วางตรงนี้ แล้วก็ skip ได้ไหม ใช้ตังค์อีก สุดยอด โอเค ไข่เหมือนเราจะต้องรอนะคนดูผมได้มาจากการทำ quest อะไรสักอย่างแหละ แบบว่าสอนเล่นน่ะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้มันทำอะไรได้นะครับผม อ๋อ เหมือนเป็นเกียร์ป่ะแบบ เดี๋ยวเราลองวางดู ช่วยอะไร ก็จะช่วยให้มันไวขึ้น อันนี้ดี อันนี้ดีเดี๋ยวผมต้องรีบซื้อเลย รีบขายปลาแล้วก็รีบซื้อ อุ้ย อันนี้90โล โอ้โห ตัวใหญ่ชิบหาย ขายเลยครับ ตัวใหญ่แบบนี้ แสดงว่าราคามันก็ต้องดีนะครับผม ขาย อันนี้ผมมี 10,000 แล้ว ผมซื้อแบบดีๆไปเลย แบบข้ามเลเวลอ่ะ เลเวลอ่ะ ข้ามเลย นี่ไง หนอนตัวยักษ์ใหญ่นะครับผมอุ้ยอันนี้ทำไมมันเล็กวะ อุ้ยไม่แน่นะเล็กอาจจะได้ตัวดีก็ได้ใครจะไปรู้ อุ้ยแต่ภาพเกมมันน่ารักมากเลยนะคุณดูแบบว่ามันดูแบบ ดูดิดูสวยดูน่ารักดูมินิมอลหมดเลยนะคุณดูโอเคตังค์10,000แล้วครับอ้าวนี่ไงโอเคซื้อถูกอัน ตกใจนึกว่าซื้อผิดอันแล้วก็มาวางบ้านวางตรงนี้ดินี่ไงทำไมไม่วางตรงที่มันเป็นเกียร์วะ ใช่ไหมมันจะเพิ่มใช่ปะ นี่ไงไวไวไวมากคนดูไวมากอุ้ยอันนี้เปิดได้แล้ว สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ้าว แม่งมี spoil ด้วยสุดยอด ไม่ให้กูลุ้นเลย เอาไม่เป็นไร ช่างมันอุ้ยอันนี้ได้88แล้วคนดูไววะผมรอเลยผมรอขายทีเดียว96 97 98 99 100โอเคเก็บมาได้6โลกับ30โลนะครับผมถือว่าเยี่ยมยอดแล้วก็อันนี้เก็บมา เก็บรวยแล้วไอแมนรวยแล้วจังหวะนี้ไอแมนขายปลาไอแมนขายปลารวยแล้ว กลับเลยครับขายของ เอาไปให้หมดเลยอุ้ยอุ้ยตีได้ด้วย <laughs> ตีได้ด้วยระบบเกมสุดยอดอุ้ยได้เงิน30,000เชี่ย30,000เดี๋ยวคนดู30,000เลยเหรอ อุ้ยอันนี้เลยดิอ้าว ไม่มีสต็อกฮะอ่ะไม่เป็นไรเราเก็บก่อนนะคนดูเรารอซื้อ50,000ทีเดียวแบบว่าขยับขยาย ขยายเยอะๆแบบข้ามเลเวลเลเวลอะไอแมนมีเงิน50,000แล้วเอาจัดเอาจัด ซื้อเลย50,000ป้าบเรียบร้อยแล้วกลับบ้านเลยครับวางเลยครับโอ้เกียร์หมดแล้วคนดู อะไรวะเกียร์หมดแล้วเอาไงดีอ่ะ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหแล้วอย่างนาน สัตว์เลี้ยงผมทำอะไรได้อ่ะผมยังไม่รู้ค่าสถานะมันเลยอ่ะผมมัวแต่ไปซื้อของ ใช่ไหมวินี่ไงมีบอกนี่ อ๋อน่าจะเป็นการอ่านไม่ออกอ่ะแต่น่าให้เดาๆน่าจะช่วยไอ้พวกนี้ให้ไวขึ้นนะคนดูระหว่างนี้เราจะมาสำรวจอะไรเล็กน้อยนะครับผมสงสัยว่าไอ้ crafting เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ crafting ใช้เงิน500,000แล้วก็ใช้พวกเหยื่อ น่าจะเป็นการ craft นี่ไงอ๋อเป็นการ craft เหยื่อแบบใหม่นะคนดูแสดงว่ามันน่าจะดีกว่าเดิม ก็จะมี jelly shark คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นเหยื่อหมดเลย คนดูครับมันเป็นเหยื่อหมดเลยครับอุ้ยอันนี้เท่ปลาอะไรวะเนี่ยแม่งเท่จัด อ่ะก็จะประมาณนี้ crafting อันนี้ craft gear ก็จะเป็นพวก craft เหมือน Grow a Garden เลยนะคนดู feel เดียวกันเลยอะก็คือก๊อปอะ95แล้ว96 97 98 99รอมานาน ปลาสายลุงใช่ไหม เยสปลาสายลุงว่ะป้าบ5กิโลเรามาดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่นะเอาแบบขายตัวเดียวนะเดี๋ยวผมเทียบกับปลาไซส์60โลแล้วกันนะไม่รู้สู้ได้หรือเปล่า อ่ะลองขายปลา60โลไปได้30,000 35,000แล้วก็อันนี้ กดไป หา เอ้า เผลอขายหมดเลยฮะโอ้ย แต่ได้ 24,000 เองนี่ แสดงว่าปลาที่น้ำหนักเยอะจะได้ราคาดีกว่าปลาแบบแรๆนะคนดู ประมาณนี้ ถือว่าระบบเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาดีนะครับผม ระบบเกมก็วนๆอยู่เงี้ยแหละ รับปลา วางเหยื่อใหม่ๆ วางเกียร์ให้มันโตไวๆ ก็ Grow a Garden V2 อะ อุ้ยคนดูอันนี้มันมีกิจกรรมคริสต์มาสหรอ ทำไมมัน มีต้นคริสต์มาสอ่ะ แล้วนี่คืออะไร กด E เพื่อคุย อ๋อ เราอาจจะต้องเอาแบบปลาที่มันติดสถานะแบบ แนวกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยคนดูมาไว้ในตัวแล้วก็มาคุยกับมันเพื่อที่จะให้มันกินนะครับผม แล้วก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรขึ้นมา แต่ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีใครให้เลย เพราะงั้นผมก็ไม่ให้เหมือนกันเพราะผมไม่มีครับ อุ้ย อะไรอ่ะ เอ้า เอาได้ของฟรี เอ้า สวยดิครับ เอ้า ได้ของฟรีเฉย เดินมาเปิด โอ้โห อื้อหือ อุ้ยทำไมอันนี้มันเท่กว่าเพื่อนอ่ะ แสดงว่ามันต้องเป็นของดีคนดู งั้นเราต้องวางอันนี้เลย ผมเห็นอันนี้น่าจะเป็นนี่ไง จริงด้วย เป็นเกียร์นะคนดู วางตรงไหนคุ้มสุดวะ วางเนี่ยแหละคุ้มสุด อ่ะวางเลย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมต้องรีบซื้อ ผมต้องไปรีบซื้อเจ้าเหยื่อเพิ่มนะคนดู ไม่งั้น ไม่ทัน โอ้โห หมดสต็อก หมดสต็อก เอาไงดีวะ กลับไปเก็บปลาก่อน เก็บ เก็บ เก็บไม่ได้ เก็บ เก็บปลา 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 คนดูเก็บปลา แล้วก็ขายให้หมดเลยครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปซื้อเหยื่อใหม่ โอ้โห อุ้ย อันนี้100 โล 100 โล อันไหนวะ นี่ไง ไปขาย ขาย พอไหม100 โล ตัวนี้น่าจะ30,000 40,000ปะโอ้โห 4,000 อ่ะ ไม่เป็นไร เราน่าจะ ซื้อไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีสต็อกเลยนะคนดู รอบนี้น่าจะได้เงินแสนแล้ว ขอ 20,000 นะ ขอร้อง นี่ไง โอ้โห 500,000 ทำไมมันเยอะจังอะคนดู เดี๋ยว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  ทำไมมันก้าวกระโดดจังวะ ฮะ แปลกๆ มึงก้าวกระโดดไปปะ อ่ะ ขายอีกรอบนึงน่าจะ700,000แล้วนะคนดู ขายไปเลยครับ เรียบร้อย 730,000 รวยดิ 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 ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม รักกันชอบกันก็สนับสนุน อุ้ย 180 กิโล แป๊บนึงนะคนดู ก่อนปิดคลิปเขาขายหวานๆเจี๊ยบให้ดู ไอ้สองตัวเนี้ยบอกเลย มีหลักแสน อ่ะ ช่างมันเถอะ เจอกันครับผม